รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันเสาร์แบบนี้ในรายการ
ลูกโลกโลกของลูกๆ
ลูกโลกโลกของลูกเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งเวลาดีแบบนี้เจอกับน้องฟรานเซสเช่นเดิมค่ะ
พี่ผู้การค่ะ แน่นครับ
และตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วง
เป็นข่าว
ลูกโลกวันนี้เจาะลึกไปกับประวัติเอเชียนเกม การแข่งขันกีฬาครั้งยิ่งใหญ่ของชาวเอเชียที่เริ่มขึ้นแล้วเมื่อวานนี้เอง เตือนภัยกับเรื่องเล่นๆ ของเล่นใกล้ตัวที่ทำให้น้องๆเสี่ยงเกิดอันตรายได้ และสุดสัปดาห์นี้ไม่รู้จะไปไหนดี เรามีกิจกรรมดีๆมาบอกกัน ช่วงนานาสาระมาดูความคิดเห็นของเพื่อนๆกันว่า คิดยังไงกับการแต่งหน้าไปโรงเรียน ปิดท้ายกับช่วงเปิดโลก ผู้สื่อข่าวจิ๋วเพิร์ดจะพาเราไปเปิดโลกการเรียนรู้ศิลปะการป้องกันตัวที่ค่ายมวยแฟร์เทคฟิตเนสจะสนุกขนาดไหนห้ามพลาดติดตามชมทั้งหมดได้ใน ลูกโลก โลกของลูกๆ
เป็นข่าว มาเริ่มกันที่ข่าวดีๆของเน่นกันเลยดีกว่านะครับเรียกได้ว่าข่าวนี้เนี่ยคนเอเชียจะได้เชียร์กีฬาไม่แพ้จากบอลโลกแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าเป็นมหกรรมการกีฬาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับนั่นก็คือเอเชียนเกมนั่นเองนะครับซึ่งจะนำกีฬาต่างๆมารวมไว้ด้วยกันนะครับทั้งฟุตบอล table tennis นะครับแล้วก็อีกหลากหลายชนิดเลยนะครับแล้วสี่ปีเนี่ยก็มีครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
สี่ปีนี้นะ
ใช่แล้วครับ
โห
แล้วที่สำคัญเขาเพิ่งเริ่มการแข่งขันไปเมื่อเมื่อวานนี้เองครับ
โอ้โห แต่ว่าคงมีหลายคนที่ยังไม่รู้จักประวัติของเอเชียนเกมแน่ๆ งั้นเราย้อนกลับไปดูซิว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร ติดตามจากรายงานนี้เลยค่ะ เย้
เอเชียนเกมจัดขึ้นเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีและสร้างความสามัคคีของชาวเอเชีย โดยจัดขึ้นครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่เมืองนิวเดลี เจ้าภาพคือประเทศอินเดียนั่นเองครับ ซึ่งการแข่งขันครั้งแรกนี้มีประเทศที่เข้าร่วม สิบเอ็ด ประเทศ ถึงแม้ว่าการแข่งขันครั้งนั้นไทยจะไม่ได้เหรียญรางวัลเลยสักเหรียญเดียว แต่ก็เรียกได้ว่าเราเป็นสมาชิกยุคบุกเบิกพัฒนาการทางการกีฬาของไทยก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว จนสามารถคว้าเหรียญทองเหรียญแรกในเอเชียนเกมได้สำเร็จในการแข่งขันที่อินโดนีเซียปี สองพันห้าร้อยห้า การแข่งขันเอเชียนเกมจัดขึ้นทุก สี่ ปี และจัดขึ้นในปีเดียวกับฟุตบอลโลกเกือบทุกครั้ง ซึ่งอินซอนเกมนี่ก็เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด แล้วครับ เจ้าเหรียญทองตลอดกาลคือญี่ปุ่นและจีนที่ครองตำแหน่งนี้คนละ แปด ครั้ง และในปีนี้คิดว่านักกีฬาไทยจะทำผลงานออกมาได้น่าพอใจขนาดไหน เราไปฟังมุมมองของพี่เจตผู้ประกาศข่าวกีฬา Nation TV พูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมเจตประเสริฐรุ่งเรืองนะครับในฐานะผู้ประกาศข่าวกีฬาของ Nation ที วี นะครับแล้วก็ยังเคยเป็นนักกีฬาแล้วก็โค้ชว่ายน้ำอาชีพมาก่อนนะครับเชื่อว่าตะกร้อนะครับเราทำผลงานได้อย่างดีนะครับสี่เหรียญทองคงไม่น่าจะมีปัญหานะครับส่วนสมาคมอื่นที่ตั้งเป้ารองลงมาอย่างเช่นยิงปืนสามเหรียญทองหรือว่าทางด้าน มวยสากลสมัครเล่นสองเหรียญทองเรือใบสองเหรียญทองนะครับก็น่าจะคว้าได้ตามนั้นนะครับอยากฝากถึงน้องๆหนูๆนะครับที่ดูอยู่นะครับก็อยากให้มีความฝันความทะเยอทะยานนะครับอย่าล้มเลิกความตั้งใจถ้าวันหนึ่งเราเล่นกีฬาอย่างมีความสุขแล้วเราเติบโตขึ้นไปไม่แน่ว่าวันหนึ่งเราอาจจะเป็นแชมป์เอเชียนเกมส์แชมป์โอลิมปิกก็ได้นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้นอกจากจะได้รู้ประวัติของการแข่งขันเอเชียนเกมแล้ว ยังได้ฟังมุมมองจากผู้สื่อข่าวกีฬา เรียกได้ว่าครบทุกมุมกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาเชียร์กีฬากันให้สนุกดีกว่าครับ สวัสดีครับ Thailand Thailand Thailand
โอ้โห วันนี้ได้รู้จักทั้งประวัติของการแข่งขันเอเชียนเกมแล้วก็ทัศนคติของผู้สื่อข่าวกีฬาของเราด้วยค่ะเรียกได้ว่าครบทุกมุมเลยนะคะ งั้นเรามาเชียร์กีฬาให้สนุกดีกว่าค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
Thailand Fighting Thailand Fighting Thailand Fighting Thailand Fighting
Thailand Fighting Thailand Fighting มาที่ข่าวของพี่กันบ้างดีไหม
เย้ ดีครับ
ข่าวนี้นะเกี่ยวกับเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะตั้งแต่เราเด็กๆมาเลยนั่นก็คือของเล่น มีของเล่นไหมที่ตอนเด็กๆจะชิ้นเล็กๆหน่อยอย่างเงี้ยมีกันไหมคะ
มีครับ
ก็มีเป็นตุ๊กตาค่ะ
อืมใช่แล้วล่ะค่ะเชื่อไหมว่าของเล่นเนี่ยนะมีประโยชน์ดีมากๆเลยทำให้เราเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตั้งแต่เราเนี่ยยังวัยเล็กๆอยู่เลยนะคะ
ตั้งแต่ยังอยู่ในท้องแม่ครับ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะอุ้ยอย่างนั้นเล่นไม่ทันนะคะน้องแน่นเราต้องเกิดมาก่อนแต่ว่าจะบอกให้ว่าของเล่นเนี่ยมันมีภัยอันตรายที่อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยนะแต่ว่ามีข่าวว่าหนังยางรูมแบนหลากสีนะคะอาจจะมีสารเคมีปนเปื้อน
แล้ว อาจใช่ไหมคะ
ย้ำนะครับว่า
ใช่ค่ะ
อาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนฮะ
ใช่และสามารถกระทบต่อฮอร์โมนในเด็กได้นะคะซึ่งในหลายประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยได้เก็บหนังยางถักเนี่ยออกจากชั้นวางจำหน่ายแล้วเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าก็จะมีการตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะว่ามีสารอันตรายจริงๆหรือไม่ซึ่งตอนนี้นะคะก็ขอให้แนะนำว่าให้เล่นของแท้หนังยางของแท้เพราะว่าจะมีหนังยางปลอมด้วยแต่ว่าอาจจะผลิตมานี่แบบไม่ได้มาตรฐานเลยนะคะแต่หนังยางของแท้เนี่ยจะมีสัญญาเอ่อคุ้มครองคุ้มนู่นคุ้มนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ น่าจะมี report ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะป้องกันได้ดีกว่าหนังยางที่ไม่แท้แล้วก็ขายกันตามท้องตลาดค่ะ
ใช่
เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายจากของเล่นเหล่านี้ ก่อนที่เราจะซื้อเราก็ควรจะคิดถึงผลที่จะตามมาด้วยนะคะ ค่ะ ฟรานเซสก็มีกิจกรรมดีๆมาชวนคุณหนูๆอายุสามขวบขึ้นไปค่ะและคุณพ่อคุณแม่มาสนุกสนานกับกิจกรรมพิเศษสุดสัปดาห์ที่งาน วันหยุดสุดสนุกกับ Plan for Kids ครั้งที่สองค่ะ
โอ
ใช่แล้วครับภายในงานนะคะเพื่อพัฒนาการเด็กและครอบครัวครับพร้อมฟังเคล็ดลับการใช้นิทานกับเด็กได้อย่างถูกวิธีครับกับพี่มูชัยฤทธิ์ศรีโรจน์ฤทธิ์นะครับบรรณาธิการบริษัท
้
Happy Kids ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ภายในงานนะ ก็จะมีการทำของเล่นสนุกๆค่ะอย่างเช่นว่าประดิษฐ์มงกุฎวิเศษนะคะ
ใช่แล้วครับ อือหือ
หรือว่าเปิดโลกจินตนาการกับนิทานคลาสสิกของญี่ปุ่น เรื่องโจโจเจ้าป่ากับมงกุฎรังนกเนี่ยชื่อเรื่องก็น่าติดตามแล้วใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เต็มอิ่มกับความรู้คู่ความสนุกนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้เวลานะ อยู่กับลูกๆกันเนี่ยอย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียวค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมโทรในช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ
ข้างล่างนี้เลยนะ
นี่ครับ
นี่
คะ และช่วงหน้านะคะ ช่วงนานาสาระพื้นที่แสดงความคิดเห็นอย่างไม่มีจำกัดกำลังรอพวกเราอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ในรายการ
ลูกโลกโลกของลูก
ลูกโลกโลกของลูกๆเจอกันนะคะ
เย้